สุ่ม ID 999 บาทมีรีวิวด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาลองสุ่มนะครับผมนี่ดูดิผมจะได้ ID อะไรนี่ได้ ID หมวก F เข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมมีหมวก F ตั้ง2ใบนะผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มเหมือนท่านผู้ชม
Wow.
ก็เพจลูกเกอร์โซนนะครับผมรับเติมเพชรแบบ UID ด้วยนะครับผมแล้วก็มี ID ขายนะครับผมตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยโอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมมีแจ็คนะฮะแล้ววันนี้นะผมอยู่ในเกม Free Fire นะผม Free Fire นะผมมีเกมเข้ามาใหม่นะผมเป็นเกียร์กั้มร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมลดสูงสุด 90% นั่นเองนะผม ผมสุ่มได้ 85% นะครับผมระยะเวลาเกียร์กรรมก็อยู่ค่อนข้างที่ 13 วันก็เกือบครึ่งเดือนแล้วนั่นเองก็โอเคนะผมเมื่อเข้ามาในร้านแล้วเนี่ยก็จะมีชุดใหม่2ชุดนะผมแล้วก็ชุดเก่านั่นเองก็มาดูชุดใหม่ก่อนนี่ชุดใหม่นะของผู้ชายก็จะเป็นแบบแนวแบบเขาเรียกว่าวัยรุ่นแบบ Y2K นะผม เนี่ยเสื้อก็แบบเสื้อกล้ามนะผมสวยมากเลยแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดในชุดนี้ก็คือกางเกงนะผมเป็นกางเกงเนี่ยกางเกงยีนสีฟ้านะผมเป็นแบบทรงขากระบอกเนาะ แบบทรงใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็รองเท้ามองแมนๆนะครับผมแล้วก็ทรงผมมันเองนะผมคือผมชอบที่กางเกงมากกว่านะผม แล้วก็ต่อไปนะครับผมเป็นชุด ยักษ์สาเพลิงนะครับผมซึ่งตอนที่มันมาตอนรอบแรกอะครับคือโคตรโคตรโคตรแพงนะครับผม แต่นู่ดิเขาคึกคะนองยังไงก็ไม่รู้เอามาขาย ข้างร้านสาขานะครับผมโอ้โหโคตรถูกนะท่านผู้ชม ก็พาเสื้อประมาณนี้นะครับผมกางเกงรองเท้าอ่ะ แล้วก็หน้ากากนะครับผมแล้วก็มีอะไรอ่ะเขาเรียกมีดวงโตดวงตานะครับผมซึ่ง ผมมองว่านะ ผมว่าน่าจะเอาว่ะเพราะมันมีเขาแหลมๆอะไรเท่นะผมผมเลยชอบเนาะแล้วก็มีชุดผู้หญิงนะเดี๋ยวผมแอปเดตทรัพยากรนะ เนี่ย เป็นชุดผู้หญิงนะผมซึ่งผมมีรองเท้าไปแล้วนั่นเองนะครับผมกับทรงผมเนาะ ก็เป็นเสื้อแบบเสื้อเป็น ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน่าจะมาช่วงสงกรานต์นะครับผมแล้วผมก็ แพ็คนี้ก็รองเท้าสวยนะครับผมแล้วก็ น่าจะเป็นกางเกงนะครับผมแล้วก็เนี่ยเป็นกับอะไรกางเกงตัวปวดของผู้หญิงนะครับผม แล้วก็เคียวเป็นเคียวแจกฟรีนะครับผมถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วก็ไอวอลนะครับผมไอวอลกล้องถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็ท่าทางนะครับผมนี่เป็นท่าทางปาระเบิดนะครับผมตอนที่ตัวละครระเบิดมาเนาะ แล้วก็มีการ์ดเปลี่ยนชื่อโทเค็นอีโวนะครับผมแล้วก็กล่องต่างๆนานานะครับผมเกี่ยวกับอัปเปอร์นะแล้วก็เขาเรียกไง วอลลักกี้รอย่อแล้วก็มาดูฝั่งผู้หญิงบ้างฝั่งผู้หญิงชุดใหม่นะมันก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยเป็นแบบ ไอเนี่ยยุคไฮไฟนะครับผมยุค 90 เลยนะที่แบบทำเพลงอะครับ ยุคที่แบบแผ่นซีดีแบบดังๆนะดูดิ ดูจากทรงผมกางเกงเสื้อแล้วก็รองเท้านะผมคือใช่เลยครับท่านผู้ชมวัยรุ่นไฮไฟชัดๆนะผมนี่ รองเท้ากางเกงนะผมสวยนะผมเสื้อก็สวยนะทรงผมก็ ดูสวยเลยนี่ประมาณนี้เลย เพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่า Free Fire เนี่ยเขาทำโมเดลครับโมเดลเริ่มส่งจริงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมเพราะว่าน่าจะเปลี่ยนแบบคนทำอะไรประมาณเนี้ย นี่แล้วก็เป็นฝั่งของผู้หญิงบ้างนะครับผมของผู้หญิงก็จะเป็นชุดประมาณนี้เลยครับผมเป็นชุดยักษ์สาวผู้หญิงนะครับผมมีเป็นกางเกงแบบนี้โอ้กางเกงรัดรูปมากอันนี้นี่สวย นี่แล้วก็รองเท้านะครับผมแล้วก็หน้ากากนะ แล้วก็เป็นทรงผม ทรงผมที่มีเขาด้วยนี่แล้วก็มีตานะครับผมตาไฟเนาะแล้วไอ อ๋ออันนี้อยู่พาเสื้อนะครับผม ประมาณนี้เลย แล้วก็เป็นเสื้อเขาเรียกเสื้อ เขาเรียกเสื้อแต่งงานไฮไลท์นะครับผมซึ่ง เป็นของที่ค่อนข้างที่จะดีนะผมแล้วก็สวยด้วยนะผมเคยมาแจกฟรีช่วงตอนครั้งหนึ่งว่าที่มันเอา อะไรอะเอาคิตตันนะครับไปแลกนะครับผมซึ่ง ผมก็โง่นะครับผมไปแลกอย่างอื่นมาแทนนะแล้วก็เป็นชุด Y2K รอบที่แล้วนานมากแล้วนะผมแล้วก็เป็นชุด Battle 0นะครับผมแล้วก็ หนีท่าทางคาบุกินะผมว้า โคตรสวย นั่นแหละ แล้วเป็นท่าแบบควงนะครับผม แล้วก็มีระเบิดนะผมระเบิดเทนนิสนะผมลูกเทนนิสนะแล้วก็กระเป๋าแมวนะครับผมก็อาวุธถือมือประมาณนี้เลยดูอะไรนะ แล้วก็เป็นโทเค็นนะครับผมก็ตามที่ผมบอกนะครับผมก็คือเกมคำนี้อยู่ประมาณ13วันนะครับผมลดสูงสุด 90% ก็ใครซื้ออะไรใครได้กี่เปอร์เซ็นต์นะผมก็ช่วยบอกผมนั่นเองแล้วก็อย่าลืมนะครับผมเว็บนุกเกอร์โซนนะผมเว็บ เขาเรียกเว็บรับเติมเพชรแบบ UID แล้วผมแล้วก็มีรหัส Free Fire ขายตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักหมื่นเองแล้วก็มีสุ่ม ID ด้วยแล้วก็มีแจก ID ด้วยเองแจกโคงแจกคนด้วยนั่น ก็อย่าลืมนะผมไปตามกันเลยนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะผมก็ไปแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเองไปแล้ว